วันนี้คงเอาไปไม่ได้สองคันอ่ะเต็ม
สวัสดีค่ะ ร้านคอมโก้เซียรังสิตนะคะ ร้านคอมโก้เซียรังสิตเอ่อตอนนี้เรามาเปิดขายอยู่ที่ออฟฟิศที่บ้านนะคะ ลูกค้าเอ่อตอนนี้เซียปิดนะคะ เรามาขายอยู่ที่ออฟฟิศที่บ้านค่ะ ลูกค้าสนใจแวะมาดูมาชมกันได้เลยนะคะ สินค้ามีหลายหลากแบบให้เลือกเลยนะคะ สินค้ามีหลากแบบให้เลือกจ้ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นสองมอเตอร์นะคะ ลูกค้าสองมอเตอร์สองมอเตอร์หน้าหลังค่ะ มอเตอร์ลูกละ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะคะ มอเตอร์ลูกละ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์มีสองมอเตอร์ ตัวนี้ก็สองมอเตอร์ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เหมือนกันนะคะ เออไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้สองมอเตอร์เหมือนกันแต่ลูกละแปดร้อยวัตต์จ้ะแปดร้อยวัตต์จ้ะนะคะพูดผิดนะ ส่วนตัวนี้เป็นห้าร้อยวัตต์ค่ะห้าร้อยวัตต์ห้าร้อยวัตต์แบตลิเธียมห้าร้อยวัตต์แบตลิเธียมห้าร้อยวัตต์แบตลิเธียมนะคะ ห้าร้อยวัตต์แบตลิเธียมราคาอยู่ แปดพันเก้าร้อย นะคะ ปกติ เก้าพันเก้าร้อย ค่ะ น้ำหนักเบาค่ะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าต้องการเอ่อพกพาสะดวกน้ำหนักเบาก็แนะนำตัวแบตลิเธียมนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหนักเบาห้าร้อยวัตต์ค่ะ ตัวนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าผู้ใหญ่นะคะ จักรยานไฟฟ้าผู้ใหญ่ จักรยานไฟฟ้าผู้ใหญ่ ราคา เก้าพัน บาทนะคะ เก้าพัน แปดพันเก้าร้อย ค่ะ ลดไป แปดพันเก้าร้อย เลยนะคะ จาก เก้าพันเก้าร้อย ไม่ขายนะคะ ขาย แปดพันเก้าร้อย ไปเลยนะคะ ลูกค้า มีสองสี สีดำกับสีแดงจ้ะ โครงใหญ่แข็งแรงนะคะ เก้าพันเก้าร้อย ไม่ขาย ขาย แปดพันเก้าร้อย ไปเลยนะคะ ตัวนี้โครงใหญ่แข็งแรงค่ะ มีสีดำแล้วก็สีแดงนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ รุ่นยอดนิยมนะคะ ยอดนิยมเพราะอะไรงานสวยค่ะ ลูกค้างานสวยมากเลย งานสวย ไฟสวย เก็บงานสวยมากนะคะ สีก็สวยมากเลยนะคะ รุ่นนี้ เก็บงานสวยมาก สีก็สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เหลือสองสีนะคะ สีตองอ่อนกับสีเขียวใบไม้นะคะ สีใบตองอ่อนกับสีเขียวใบไม้ แล้วก็มาแนะนำรุ่นใหญ่กันค่ะ รุ่นใหญ่ตัวนี้ เอ่อ แบตเตอรี่สี่ก้อน ยี่สิบแอมป์สี่ก้อนนะคะ ยี่สิบแอมป์สี่ก้อน แบตเตอรี่เท่ากับสามล้อไฟฟ้าเลยนะคะ เท่าสามล้อไฟฟ้าเลย นี่ค่ะ มีสองสีให้เลือกเช่นกันค่ะ มีแดงกับดำค่ะ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะคะ ไม่ขาย ขาย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย จาก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ส่วนตัวนี้ก็ราคา สามพัน บาทเองนะคะ ราคายังไม่รวมส่งจ้า ราคา สามพัน บาท สามพัน สี่พันห้า สี่พันห้า ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ สี่พันแปดร้อย นะคะ ล้อสิบนิ้ว สี่พันแปดร้อย จ้ะ สี่พันห้าร้อย นั่นอ่าตัวนั้นล้อแปดนิ้วจ้ะ ตัวนี้สิบนิ้วแบตสามก้อนนะคะ ตัวนี้ล้อสิบนิ้วแบตสามก้อน ราคาอยู่ ห้าพันสามร้อย จ้ะ มีหลายสีนะคะ ส่วนตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ค่ะ ห้าพันเจ็ดร้อย อ่ะ ห้าพันห้าร้อย ค่ะ ห้าพันห้าร้อย ลดได้ ห้าพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้าจาก ห้าพันเก้าร้อย เหลือ ห้าพันห้าร้อย ค่ะ ตัวนี้แบตสี่ก้อนล้อสิบนิ้วนะคะ แบตสี่ก้อนล้อสิบนิ้วนั่งได้ เอ่อ นั่งได้สองคนเลยนะคะ แบตสี่ก้อนล้อสิบนิ้วนะคะ ลดราคาจาก เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หกพันเก้าร้อย นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย เหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ สินค้าเหลือไม่เยอะนะคะ ตัวนี้สีเหลือแค่ดำกับสีเขียวนะคะ ลูกค้าสนใจทักมาได้เลยค่ะ inbox มาได้เลยนะคะ ร้านคอมโก้เซียรังสิตนะคะ ตอนนี้เรามาเปิดทำการอยู่ที่บ้านชั่วคราวนะคะ เพราะว่าที่เซียรังสิตปิดนะคะ เซียรังสิตปิดนะคะ สามล้อก็มีนะคะ ลูกค้า สามล้อก็มีค่ะ สามล้อก็มีค่ะ สามารถสั่งกันมาได้เลยนะคะ เราประกอบออกมาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้า ประกอบออกมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องกลัวร้านเราไม่ส่งนะคะ ร้านเราขายจริงส่งจริงนะคะ ร้านคอมโก้เซียรังสิตจ้า สวัสดีค่ะ